สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนานมีบุ๊คมีนิทานน่ารักน่ารักที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของเวลามาแนะนำกันค่ะ กับเล่มนี้เลย 5 นาที นานจังเลย ไม่นานสักหน่อย นานจริงๆนั่นแหละ มาดูกันสิคะว่า 5 นาทีในแต่ละเหตุการณ์จะแตกต่างกันอย่างไร เรื่องราวเป็นเรื่องของเด็กชายคนหนึ่งค่ะ ดูสิคะ เขารอให้คุณพ่อคุณแม่ตื่น ขอเวลานอนอีก 5 นาทีได้ไหมลูก ทำไมนานจังเลยนะ เมื่อจะไปเที่ยวสวนสนุก ต่อแถว 5 นาทีก็นานจังเลย แต่ดูสิคะ เวลาที่พวกเขากำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆ 5 นาทีช่างผ่านไปไวเหลือเกินค่ะ หนังสือนิทานเรื่องนี้นะคะ จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวลาค่ะ และมาหาคำตอบกันว่า 5 นาทีทำไมทำให้เขาทั้งรอนานและรอสั้น ทั้งที่เวลาเท่ากันค่ะ 5 นาทีนานจังเลย ไม่นานสักหน่อย นานจริงๆนั่นแหละ หนังสือนิทานเล่มนี้ราคา 115 บาท วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำและเว็บไซต์ทั่วประเทศค่ะ